ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ ครับคลิปนี้ เราไม่ได้มาเดินเที่ยวป่านะครับ อันนี้คือผมมาเดิน มาดูกุเหล็กไหลนะครับ ที่คนเฒ่าคนแก่นะครับ ได้บอกพิกัดมานะครับ นี่นะครับ แถบนี้นะครับ ฝั่ง ที่เห็นเป็นคูน้ำอยู่ฝั่งนู้นนะครับ น่าจะเป็นคลองน้ำครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่ แต่เขาได้ไถ ปลูกหญ้านะครับหญ้าคล้ายๆให้สัตว์ออกกินให้วัวให้ควายนี่ครับ แถบนี้จะเป็นป่าไม้ครับผม นี่ครับ ทีนี้พิกัดเขาบอกอยู่ ในไร่นี้นะครับ แต่คือผม ไม่รู้ว่าที่เป็น พิกัดจริงๆนะครับแต่คือผมยังไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน นะครับ ก็คือเรา จะเดินหาดูอันนี้ไม่ใช่ครับ อันนี้เป็นฐานครับ ที่คนเจ้าคนแก่บอกมานะครับ ว่าอยู่ตรงนี้แน่ๆเพราะ ท่านบอกว่าเคยเห็นตั้งแต่เล็กๆนะครับ จำได้ว่าอยู่ที่นี่แน่นอนนะครับ แต่สภาพก็ได้เปลี่ยนไปนะครับ ตาม ภูมิประเทศนะครับ ผมก็คือมีการ ขุดคลองขุดอะไรเข้ามานะครับ เมื่อก่อนนะครับแถบนี้จะเป็นจอมปลวกใหญ่นะครับ ดูลักษณะพื้นที่นี่ครับ ก็จะมี แต่โดนรถได้ดันขึ้นไปฝั่งนู้นนะครับ ที่เราเห็นต้นไม้ตายๆนี่ครับ คือตรงนี้น่าจะเป็น จอมปลวกนะครับ แต่เขาได้ใช้ แมคโครขุดลง แต่มีเขาคงมีดินเหมือนคล้ายๆดินเป็นหินครับ นี่ครับ อันนี้ใช่ครับผม แต่คือได้ น่าจะตายแล้วมั้งครับ เพราะว่า น่าจะโดนรถไถขึ้นมาแล้วก็อยู่นานนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาจะงอกต่อไปอีกได้ไหม นะครับ ก็สรุปว่าคือเรามา ตรงนี้ก็คือถูกที่นะครับ แต่คือเราจะหาจุดที่ใหญ่ๆไม่รู้อยู่จุดไหนแค่นั้นเอง อันนี้หนึ่งครับ นี่นะครับ อันนี้ใช่แน่นอนครับ ก็คือสรุปว่าเรามาถูกที่ครับ แต่ พิกัดมันอยู่ตรงไหน นี่ครับ ที่ผมว่าเป็นกลางจอมปลวกครับ นี่ครับ อันนี้ใช่เลยครับนี่ครับ ไม่รู้จะอยู่จุดนี้หรือเปล่า ถ้าอยู่จุดนี้คือเราต้องขุดลงไปอีกนะครับ นี่ครับดูชัดๆนะครับ นี่ครับอันนี้ใช่เลยครับน่าจะเก่าแก่มากครับ แต่คือน่าจะแตกนะครับเพราะว่าน่าจะโดนรถเหยียบผมว่า คือถ้าใช่ตรงนี้เป็นพิกัดจริงๆเราต้องขุดลงไปอีกนะครับ นี่ครับ นี่ครับอันที่หัก อันที่หักนะครับน่าจะโดนรถครับผม คือถ้าเป็นตัวใหญ่อยู่นี่นะครับ นี่ครับคือผมจะบอกว่าตัวนี้คือตัว เก่าสุดเลยครับตัวนี้ นะครับคือผมเคยได้ไปชิ้นหนึ่ง แต่ใหญ่กว่านี้ครับอันนี้คือตัวเก่าสุดคือตัวต้นกำเนิดครับตัวนี้ นี่ครับดูชัดๆครับ แกะออกได้ครับ เนี่ยครับตัวเก่าสุดตัวนี้คือ คล้ายๆถ้าเรียกก็เรียกคือปูเหล็กไหลนะครับตัวนี้ แต่ผมว่าตรงนี้ไม่คงไม่ใช่พิกัด คงไม่ใช่พิกัดอย่างเป็นกุนะครับแต่คือผมว่าน่าจะเป็นรถดันมามากกว่า นะครับ นี่ครับแถบนี้น่าจะใช่ครับ นี่ครับพิกัดน่าจะอยู่ตรงนี้ครับที่เราเห็นนี่ครับ นี่นะครับ เห็นชัดเจนไหมครับอันนี้คือแดดจ้ามากนะครับนี่ตรงตอนนี้ที่ผมถ่ายทำนี่ครับ นี่นะครับ ครับตรงนี้น่าจะ ใช่ครับน่าจะเป็นพิกัดเขาอยู่ตรงนี้ ดูจากลักษณะครับ นี่ครับ แต่ถ้าตรงนี้ใช่จริงๆเราต้องมาทำวิธีแล้วก็มาขุดเอาทีหลังนะครับ ฝั่งนู้นเยอะเลยครับ นี่ครับ คือสรุปว่าตรงนี้ใช่แน่นอนครับทุ่งจอมปลวกเก่านี่ครับตรงนี้บริเวณนี้ เดี๋ยวผมจะลองถ่ายทีละชิ้นทีละชิ้นให้ ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ นี่ครับน่าจะใช่แน่นอนครับ ตรงนี้ไม่ผิดแน่นอน คนเฒ่าคนแก่เขาบอกมาครับ ลักษณะพิกัดเขาอยู่ตรงนี้แน่ๆครับ เนี่ยครับ น่าจะเป็นโดนรถไถขึ้นมาครับ อันนี้คือ โอ้นี่สีสวยมากครับ ออกเป็นสีเงินด้วยครับตัวนี้ โอ้สุดยอดเลย มีงอกออกมาใหม่ด้วย สีแถบนี้จะเป็นสีออกสี เงินนะครับแถบนี้ นี่เป็นสีแดง ตัวนี้สวยครับ โอ้อันนี้ยิ่งสวยอีก นี่ครับ อันนี้แดงคล้ายๆกับมี เป็นทองแดงปน อันนี้จะออกเขียวครับคล้ายเขียวแมลงพับนอนครับผม พิกัดไม่ใช่เลยครับ โอ้สุดยอดเลย แดดก็ร้อนนะครับไม่ใช่ว่าไม่ร้อนนะครับ คือแดดได้แดดเลยครับ นี่ครับใช่แน่ๆครับตรงนี้เลยพิกัดครับที่ว่า อันนี้มีเศษเงาด้วยครับ สุดยอดเลย พูดได้คำเดียวครับว่าสุดยอด นี่ครับ อันนี้เป็นจอมปลวกเก่านะครับคือเขาได้ทลายลงนะครับดูลักษณะนี้เห็นไหมครับ จะมีเป็นลาดเอียงอยู่นะครับ ถ้าเราเมาเราต้องทำวิธีเราก็ขุดลงไปอีกประมาณเม็ดหนึ่งครับน่าจะได้ที่เป็น ก้อนใหญ่ๆนะครับ เนี่ยครับที่แตกละเอียดครับน่าจะโดนรถ เหยียบนะครับ แต่คือผมสังเกตดูตามที่ประสบการณ์ที่ผมได้ทำมาครับงอกยังงอกได้อีกนะครับพวกนี้ นี่ครับ เพราะว่าดูสีเขายังมีสี หลายๆสีปะปนกันอยู่ครับนี่ครับลักษณะนี้ นี่นะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าจะมองเห็นกันหรือเปล่าเพราะว่ามันแดดครับตรงนี้กลางแจ้งเลย นี่ครับ มีหลายสีเลยครับตรงนี้ ครับก็สรุปว่าพิกัดนี้ครับใช่แน่นอนครับผม เนี่ยครับ เสียดายครับคือโดนรถเหยียบนะครับคนที่ เขามาแปรสภาพนะครับทำ ปลูกเกี่ยวกับหญ้าครับ อันนี้สีแดงครับแรงครับสายพญานาคครับสีแดง ป้องกันคุณใส่ครับ ป้องกัน การเล่นของใส่ของอะไรต่างๆครับป้องกันคุณใส่ อันนี้คือ นี่ครับหนึ่ง อันนี้แกะไม่ขึ้นครับแต่การงอกมีการงอกแน่นอนครับนี่ครับ พิกัดนี้น่าจะใช่เลยครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ครับคลิปนี้ผมขอจบเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ